แหน่ เฮ็ดหยังล่ะ คือว่าไปเฮ็ดปะผุแล้ว คือมาส่องอยู่ โอ้ย
ปะผุอีหยัง
ปะผุที่ไม่ได้ปะผุนะคะทุกคน
จะเชื่อมมันสุดก็บ่เชื่อมแล้วมันหัว ขี่มาหัว ผุบ่ติ บ่แล้วข่อยคือเก่า จ้ะ แจ้งข้างนั้นแล้ว เชื่อมยังเชื่อมบ่สุด ย่านเปลืองลวดบ่
หม่องฮูบ่นี่ยังเป็นฮอยอันนั้นอยู่เด้อทุกคน เขาเชื่อมบ่สุด เฮ็ดไว้เฮ็ดกะลืด
มันบ่เก็บผลงานให้ข่อยเนาะ
เออ บ่เก็บงานเลย หนูก็บ่อยากเว้าหยังหลาย ก็เลย เออ ฟ้าวเอามาจั่งซี้นะ ขี้คร้านเว้าหลาย เชื่อมมาเจียปัดออกนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยทาสีใหม่ อุดใหม่ แล้วก็ค่อยฮองพื้นใหม่นะคะ ทำให้คือไม่โอเคเลย กับไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป
ทาสีสนิมก็ทาไว้ให้ข่อยก็คือลืดเดียว บ่ขัดออกให้ข่อยก่อนพอดี
ทุกคนเสียตังค์ไปเยอะมาก บ่อยากสิเว้าเลย กับราคาที่ อันที่แบบคุณภาพเฮ็ดบ่ได้ส่ำคุณภาพที่เว้าไว้เลย เราต้องมาแก้เองทุกอย่างเลยค่ะทุกคน บ่เชื่อมติดเชื่อมหยังให้กันพอดี
ความหมายนี่กะทาสีสนิมเพิ่น แทนที่จะลอกนี่ออกนี่ ทาหม่องเชื่อม ข้างในก็บ่ได้ทา
ทาแต่บนนี้
มันก็สนิมกินน่ะเนาะ
ทาแต่บนนี้นะทุกคน แต่ข้างใต้บ่ได้ทาเด้
เออ แล้วก็นี่ โอ้ ขึ้นลืดทุกหม่อง 4,500 ลืดทุกหม่อง
4,500 ทำจุดตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ข้างใน
จัก สองจัก
บ่ได้เฮ็ดหลายนะคะทุกคน
ไม่เก็บงานเลย ฟังใครวะ ไม่อยากว่ายังไง คือบ่ต้องจำเป็นให้มันอันนี้หรอก แต่ว่าต้องเจียหัวมันออกแน่ ว่ามันมีการขึ้นอยู่กับร้าน ร้านอื่นเขาคิดแค่ 3,500 หนึ่ง นึกว่ามันไกล เขาเลยว่าไปเฮ็ดไกล โอ้ย เก็บงานให้กันในก่อนนะ ยอมจ่ายแพงกว่าเขาตั้ง 1,000 พุ้นนะ
แต่ว่าอยู่ไกลอะทุกคนก็เลยไปเฮ็ด
บางครั้งก็ได้อาศัยกันอยู่
มันอยู่ไกลแล้วเฮาก็แบบ อยากเฮ็ดหยังเฮาก็ไปเฮ็ดจังซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้คิดว่า เออ สิเฮ็ดบ่ดีเลยขนาดนี้ แบบเฮ็ดบ่คือช่างต้องมีลูกค้านะแหม
เก็บ
เออ เฮ็ดคือแบบเฮ็ดกระลืด
โอ้ย ไป เฮาบ่ได้ต่อ เฮาบ่ได้ต่อพอดีได้ 4,500
ใช่ ไม่ได้ต่อเลยค่ะทุกคน นึกว่าเขาทำดีกว่านี้
เพราะว่าร้านอื่นน่ะ แล้วเขาเอาไปเขาเสนอเขาบอกว่า 3,500 เอง เออ มันก็อยู่หลายกิโลอยู่ แล้วมาลองบ้านเราเองใกล้ๆ พอได้ไปดูง่ายๆ โอ้ย ไป
พอลองอันนี้ออก อย่าปิด เออ ปิดไฟไว้ ปิดไฟในหัวนั่น มันแจ้งผมเนี่ย นี่ค่ะ นี่มันจะเฮ็ดแบบไว้เฮ็ดเป็นตุ่ม
คือ บ่ลบ
ตุ่มที่
บ่ลบผัดคมเนาะ
แม่น คมเชื่อมหรือตุ่มเชื่อมนี่ยังอยู่จั่งซั้น แล้วก็หม่องจุดเนี่ย ที่ว่าเขามาปิดตอนทุกคน เขาไม่ลบให้เลย หรือว่าบ่เชื่อมติดให้มันดีๆ กว่าเนี่ยทุกคน
บ่ลบคมบ่
เออ บ่ลบคมบ่อีหยังเลย บ่ ไม่ทาสีให้เลย
สีกันสนิมก็บ่ทาข้างนี่
กันสนิมก็
ข้างในก็บ่ทา
กันสนิมก็บ่คือทากันสนิม แทนที่จะปัดออกแน่ แล้วก็ทาให้แน่ แบบถ้ามันดีกว่าเนี้ย เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันบ่คุ้มค่าเลยกับเงินที่เสียไปอิหยังจั่งซี้นะ เฮ็ดให้มันดีกว่านี้แน่ สิเจ้าเป็นช่าง เจ้าเปิดร้านน่ะนะ เออ ถ้าเจ้าเฮ็ดกระลืดคือหมู่บ้าน บ่มีร้าน บ่แปลก เนี่ย หนูก็เลยต้องมาปัดออกนะคะทุกคน แล้วก็มาปัดออก แล้วก็มาทาสีใหม่ เพราะว่าข้างใต้ก็บ่ได้ทาสีให้ ไม่ทาสีกันสนิมให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จุดนี้เชื่อมบ่เต็ม
นี่
นี่ค่ะ จุดนี้เชื่อมบ่เต็ม
แล้วจุดสำคัญเด้นี่ เพราะว่าน้ำรั่วเข้ามา
เนี่ย จุดมันนี่อะ เพิ่นเชื่อมบ่เต็ม แล้ววันนี้หนูขี่รถมาเมื่อวานน่ะ หนูก็เลยมาเบิ่ง เออ มันเป็นฮอยน้ำอีหยังไหลมา แท้ๆ น้ำมันดีดจากล้อนะทุกคน มันก็มาใส่บนซุ้มแม่นบ่ น้ำมันก็ซึมออกเนี่ย ตรงนี้คือเชื่อมไม่เต็ม บ่เชื่อมเนี่ย เขาบ่นี่นี่ แล้วก็มันนี่ก็เชื่อมบ่เต็ม เป็นฮูจังปองอยู่ไหม หนูก็เลยงงว่า เฮ้ย จะเฮ็ดจังใดเนี่ย โอ้
แล้ว
ต้องมาแก้ใหม่เองนะคะ พี่ๆ
เพื่อจะไม่ให้รั่ว เนี่ย ปะผุให้รั่ว
ปะผุให้รั่วให้น้ำเข้ามา
เออ แล้วผมก็มาแกะมา ผมมาต่อเขา เจ้าปองดูเขา
ก็เลย มันนี่ก็เลยจะต้องเอาพวกอีหยังที่มันเป็นแข็งๆ อะนะ มาทา มานี่ออกก่อนเนาะ ทา
ทาสีมันก็นั่นนี่ หรือว่า
ให้มันดูดีขึ้นกว่านี้
อุดข้างในข้างพี่ นี่ มันเป็นอันนี้อยู่นี่ ต้องหายังมาอุด ว่าซั่นก็ต้องไปให้ร้านเขาเชื่อมให้ใหม่ ขี้คร้านเว้าไปเห็นงานแล้วก็ เออ ฟ้าวเอารถออกมา
บ่อยากให้เขาไปเชื่อมให้ใหม่ ขี้คร้านเว้า ร้านอื่นน่ะมันเป็น
มองไงตอนนี้เขาก็เดี๋ยวเขาไปเบิ่งมือนั่นเหยียบบางนี่นะลุกบุบุลงเขาก็บอกแล้ว
เหยียบมันนี่ก็มันอ่อน ก็เลยว่ากระสันก็เฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นสิอันนี้ค้านให้หนูบ่ฮู้เฮ็ดบ่นี่บ่หรือจังไดบ่ฮู้แต่ว่าแม้แต่มันแข็งขึ้นแต่ก่อนน่ะมันเหยียบแล้วมันอ่อนลงแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิมาเคลื่อนอิหยังก่อนนั่นยาไหวนะทุกคนมันก็หูมันอ้าออก
ยาแนวเบิ่งการยาแนว
ยาแนวเพิ่นก็โอ้บ่แม่นยาแนวเคลื่อนอิหยังก็หือ
โปสี
เออโปสี
การ
เฮ็ดเบิ่งโปสีมันแตกอยู่ทุกคนมึง
โอ้โอ้บ่อยากว่า
มันก็เลยงงว่าเฮ้ยคุณเป็นช่างเหรอคุณไม่มีความละเอียดบ้างก็สีนี่คือแฟนนุทาเองเนี่ยทุกคนนี่คือเราทาเองเพื่อว่าจะเราปัดออกนะทามันไม่ได้เกี่ยวเนาะ
นี่เห็นใจกระจุดนี่
บ่แม่นตอนแรกเพิ่นว่าสิทาสีสนิมนวดทุสีสีสีบ่เออเออแต่ว่าเออคงจะเห็นให้ดีกว่านี้เพราะว่าถ้าสีสีอ่ะมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ในความว่าจะเอาลูกค้าเนาะแต่ก็บ่ฮู้เอออันนั้นก็บ่ได้คิดฮอดว่าสีสีอิหยังดอก
บ่ได้
แต่ว่า
แพงบ่แพงแต่ว่า
อันนี้เป็นห้อยกระลืดอยู่ทุกคนนี่นี่เป็นห้อยการเชื่อมแบบนี้เลยเดี๋ยวบ่ปัดบ่หยังให้เลย
มันบ่แปลกหรอกการเสื่อมการหยังแต่ว่านี่มันสูงนี่
อืม
เนี่ยคุณน่าจะปัดลงให้
เอออันนี้ก็ปัดออกให้แน่ให้มันแบบ
หรือว่าเครื่องเจียรูปๆจังน้อย
เออรูปๆแล้วก็ค่อยทาสีสนิมออกไปให้มันดูดีกว่านี้นะ
นี่นี่นี่ก้าวย่างที่ยังจะติดอยู่กะ
จะทาสีกบเข้าไปเลย โอ้หนูว่าเนาะ
เออนี่ว่าไงนี่ก้าวย่างยังอยู่นี่ใหม่ห้อยไหมอยู่นี่ทาสีใส่เลยเอา
แมนพวกห้อยไหมเพิ่นก็บ่ได้เช็ดออกเลยทุกคนก็คือทากบไปเลยห้อยไหมห้อยเหมยแบบ
อย่าว่าเห็นหยังเห็นหยังเห็นบ่มันเป็น
นี่มันเป็นห้อยดำ
มันห้อยหนังเสียบ่นี่ห้อยเสียบเป็นห้อยหนังเสียอยู่นี่ทาสีกบกันไปเลย ผมก็ต้องมาแก้ใหม่หมด
ๆเดี๋ยวเราต้องมาแก้ใหม่นะคะ ทุกคนมาเฮ็ดซ้ำตาเฮาเฮ็ดได้นะเนี่ยเอาเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เพราะว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะ
ไม่ตรงนี้มันสูงเขาก็เห็นบ่มาเจียออก
อืม
เจียออกแล้วก็ต้องทาสีกันสนิมใหม่
แม่นทาสีกันสนิม
คือไม่ได้อันนี้เลยพวกนี้ต้องทาใหม่ทั้งหมด
อืม
ต้องเก็บงาน เสีย4,500
อืม
เก็บงานเอง
4,500ต้องมาทำเองมาเก็บงานเองอีกนะคะเนื้อเออนะป้า
นี่คืออะคริลิกอะคริลิกอยู่ร้านแปะไว้นี่คริลิกเองปัจจุบันบริเสื่อมยาก
เนี่ยค่ะ ที่ห้องจะต้องปัดออก ปัดออกนี่สีโปเพิ่นโปไว้บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้ทาให้หนูเด้กันสนิมก็ได้เนี่ยแล้วตรงนี้มันก็เป็นหูสอดเนาะทุกคน นี่นี่นี่พี่ๆเห็นบ่นี่ คือเป็นห้อยเนี่ยคือแบบเขาบ่ได้เชื่อมปิดเบิดเด้นี่ มันจะมีจุดนี้มันจะมี
แค่นี้น้ำหัวกับ
เออแต่นี่ก็น้ำหัวมันจะมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะ ที่เฮ็ดเนี่ยแต่ก็บ่นี้ นี่ก็เป็นฮอยเชื่อมอยู่ แต่ก็เป็นกระลืดอยู่กับทาสีเข้าไป
เจ้าคิดว่าข่อยเที่ยวมันยกส่ำใด คู่กันแค่หน้าดิ
บ่ในความว่าเขาก็สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เออปัดให้แน่นะ มันบ่ได้เสียเวลาหลายปานใดดอกทุกคน การที่จะเอาลูกค้าเนาะ นี่ เป็นฮอยดำๆ ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้มาแก้อีกนะจ๊ะ นี่สีจนออกหมดอะ
คือต้องปัดใหม่ทั้งหมดนั่นแหละ
นี่ก็ปัดใหม่นะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็ทากบไปเลย มีแต่อันนี้ ทางหน้านี่ก็ทำอยู่นะคะ หน่อยๆ เล็ก
ๆ จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งมันแถวนี้
เติมซื่อ
เติมมานี่หน่อยนึง
บ่ขาด
แต่ก็เป็นคู่ๆ อยู่นี่ ก็คือเบิ่งนี่ มันยังเป็น ว่ามันเป็นฮูเขาอยู่บ่นี่ น้ำเขาอยู่บ่นี่ นี่ โอ้โห เป็นมุมๆ เลย ยังคมอยู่เลย
นี่ยังไม่ได้ดูเลยจุดนี้
เนี่ย นี่เห็นบ่นี่
เออ เนี่ยไม่ได้เจียอะไรเลย
เออ บ่ได้เจียแล้วก็
เนี่ยยังเป็นปูดๆ เป่าๆ อยู่เลย
จะมารถข่อยอีก อันนั้น <laughs> รถข่อยเก่าก็เฮ็ดบาปข่อยหลาย เนี่ย มันเป็นฮูบ่นี่ บ่แน่ใจดอก นี่มันเป็นฮูๆ อยู่ เนี่ยก็ยังเป็นกืดๆ อยู่ทุกคน ก็บ่ปัดบ่หยังให้มันเรียบแน่นะนะ โอ้ เหนื่อยมากเลยค่ะ ใครได้ช่างดีไปก็ดีนะคะทุกคน ช่างอื่นก็ดี แม่น เพราะว่ามัน <laughs> มันมีความหวังเพิ่นว่าสิให้มาเฮ็ดรถทั้งคัน โอ้ย คันสิมาเฮ็ดรถทั้งคัน หนูบ่ได้คิดสิให้เฮ็ดรถทั้งคันขนาดนั้นดอก คันเจอแบบนี้
รู้สึก จะมาเฮ็ดสีรถข่อยทั้งคัน ตอนนี้ของเฮาเอง แล้วเฮาเฮ็ดเอง
มันรู้สึกว่า เออ มันไม่คุ้มค่าเลย ปัดออกก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ปัดออกบ้าง เอาปิดดังไว้แล้วเป่า นี่ค่ะ ตอนนี้ขัดออกเบื้องต้นนะคะ สิประมาณนี้
เอ้ย ทาสีกันสนิมใหม่หมด
ปัดออกเบื้องต้นก่อน แล้วค่อยทาสีกันสนิมใหม่นะคะทุกคน นี่ก็จะลอกออกใหม่นะคะ ทำเองเหมือนเดิม เพราะมันกระหลืดแฮง เราก็ต้องเอาออก <laughs> ให้มันดูดีแน่นะคะ อันนี้ฝีมือเรานะคะ ไม่ใช่ฝีมือช่าง นะคะ วันนี้เพิ่นก็บ่ลืดๆ ออกนะคะทุกคน เขาก็เลยต้องลืดๆ ออกแน่
แต่บ่อยากเว้าช่างดอก เพราะว่าเฮาเป็นช่าง
แม่น
แต่ช่างคนละด้าน
เออ เฮาก็คิดว่าเพิ่นจะเฮ็ดดีกว่านี้อะทุกคน
เฮาบ่ต่อราคา
แม่น หนูบ่ได้ต่อเด้ เฮาก็แบบว่า
เพิ่นฮ้องมาราคาน่ะ เออ ตามจริงอะ เขาฮ้องมาถูกกว่าอีก แต่ว่า เออ เฮาว่าอยู่ใกล้ เฮาก็เลยให้เฮ็ด
แม่น ว่าอยู่ใกล้ พอหนูได้ไปไกลๆ พอได้ไปเบิ่งไกลๆ ไปเอาไกลๆ นะทุกคน
เฮาแบบ บ่เป็นหยังดอก อยู่ใกล้เฮาเว้ย หูสิอายกูด่ากูตาย <laughs> บอกไปหม่องหนึ่ง มึงไปหม่องหนึ่ง มึงเสียแพงยังกี่หายอยู่ด้วย
เออ ประมาณนี้นะคะทุกคน ประสบการณ์คงจะไม่ได้ไปอุดหนุนกันอีกแล้วนะจ๊ะ อันนี้ปัดออกบ่ อ๋อ ปัด
เจ้าปัด ปัด
ประมาณนี้นะคะ ที่ได้เสียตังค์ไป 4,500 บาทนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดกึดลืดไว้ให้เรา
ผู้ใดได้ช่างดีก็ดีไปครับ
แม่น ผู้ใดได้ช่างดีก็ดีค่ะทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเจ้าของ
จ้า
ต่อไปเราก็จะไม่ได้ไปช่างนี้อีก เราก็จะไปพบพ่อช่างใหม่ <laughs> ประมาณนี้นะคะพี่ๆ เด้อ
ผมก็บ่ได้โปรโมทให้ดอก
เออ บ่ได้โปรโมทให้ดอกค่ะ ประมาณนี้เด้อ ประสบการณ์ปะผุครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของเรา เพราะรถหนูบ่เคยได้ปะผุจักเทื่อทุกคัน ครั้งแรกของการปะผุเราก็เจอกินตับไปแล้วจ้า คุณปู่โดนกินตับไปแล้ว
ไอ้แพงคำนี้บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ว่าเรื่องราคา แต่ว่าได้ว่าแล้วว่าบ่เก็บงานให้เฮาพอเดียว มัน โอ้โห เงินตั้ง 4,500 เชื่อมตรงนี้ ตรงนี้ ไล่ตรงนี้ ตรงนี้ เล่นซะบ่เจียให้ข่อยเอาสีโปะโปะโปะมา นี่ไอ้ลืดอาลาดไว้
เนี่ยค่ะทุกคน เราขัดออกแล้วนะคะ นี่ ขัดออกแล้วก็จะประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะทาสีลงไปนะคะ นี่สีขาวแบบนี้แหละ นี่ลงไป เห็นบ่เป็นรูจองปองอยู่นี่ นี่รูเล็กๆเนี่ยค่ะ เป็นรู เนี่ย โอ้โอ้ ปิ่นนะคะ แล้วก็ทาสีข้างล่างนะคะ ทาเก็บสีเองไปนะคะทุกคน ไม่มี เขาไม่ทำให้เราก็ทำเอง เอาว่างนี่ก่อนเนอะ
เขาทำให้
อ๋อ นั่นเขาไปปะผุเนาะ เขาบอกว่าให้ทาสีให้ เอ้า
บอกให้เขาว่าทำให้ เราทำให้แค่นี้
นี่เขาก็สิ หนูปัดออกก็ได้ทุกคน ปัดออกแล้วก็สิทาสีนะคะ ให้มันดูดีกว่านะคะ เบิ่ง เป็น แล้วนี่คือแบบเนี่ย ปัดออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้ปัด บ่ได้เก็บกระดูกให้เลยนะคะ ทำเอง 4,500 ทำเอง เพิ่มเติมเหมือนเดิมจ้ะ ทาสีไปเลยจ้ะ นี่ ถ้าเสร็จแล้วหนูจะมาถ่ายให้ดูเพิ่มนะจ๊ะ
อย่าใส่ว่าคำว่าเก็บสีเลย จะใส่คำว่า โอ้ย ลงสนิมให้ กันสนิมให้พอ ราคา
เคลือบสนิมให้ เคลือบไว้ให้สนิมขึ้นกว่าเก่า
น่าเกลียดชิบหาย หัวพร้อมนะเว้ย
เออ หัวพร้อมเนี่ย อันนี้ก็
สำคัญอยู่นะ หัว เอาสีมาปิด จับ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 ให้กันโอ้
ทาไปก่อนมันแห้งก็ทากบสอง นะคะ ทาสีเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน อาจจะมาทาอีกรอบนึง ประมาณนี้ นี่ทา อ๋อ สี ค่อยสีสเปรย์เอาเนาะ นี่ค่ะ ทาโอบไปแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ ตอนแรกหนูก็คิดว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ให้หนูเด้ ราคานั้นเราคิดว่าเขาจะทำประมาณนี้ อาจจะบ่ได้แบบเฮ็ดเนียบดอก แต่ว่ากะ เออ กะเฮ็ดแบบนี้ให้แน่สิทุกคน อันนี้คือเราได้ทำหมด คุณพลอยข้างๆ คุณยังไม่ได้ทานะ ข้างขอบฝั่งเนี้ย ที่เป็นฮอยแต้มไว้นะ เนี่ย เราก็มาทาเก็บเองนะคะ ทุกคน อันนี้
มันบ่ได้เกี่ยวกับ
เออ อันนี้เฮามาทาเก็บเอง อันอื่นนะคะ ก็มามีสีเพิ่ม เฮาก็ทาออกไป แต่ว่านี่ติล่ะ นี่นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะทำให้เราแบบนี้กับราคาที่เพิ่นให้มาจังซี้นะทุกคน มันตั้งไว้จังซี้นะ
ทากันสนิม
เออ สิทากันสนิม หนูว่า โอ้ ทากันสนิมก็สิดีกว่าอันนี้ตัวละว่า จักอีหยังก็สิทากึดลืดไว้เลย ก็สิบ่ปัดถิ่มปัดหยังให้มันเนียบมันเนียนแน่ล่ะ ต่อไปเจ้าสิได้ลูกค้าบ่ ของข่อยเนี่ยพอ บอกเลยว่าพอเลยนะจ๊ะ นี่เราทำเอง <laughs> เราทำเองนะจ๊ะทุกคน
เก็บสนิมเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เออ
ตรงนี้บ่ได้ทาเด้อนี่
เออ นี่ วันนี้คือบ่ได้เก็บสนิมเลย เพราะว่านี่ค่ะ เพิ่นเอานี่ปิดไว้ เฮาก็บ่ฮู้เด้ คันเฮาบ่ลอกขึ้นเบิ่ง ทุกอย่างนะจ๊ะ ทำเองค่ะ ถือว่าได้ประสบการณ์ในการทำเอง
ข้างในนี่บ่ได้ทาทั้งหมด
เออ นี่คือไม่ได้ทานะคะ นี่เราทาเองหมดเลย แล้วพี่ไปเบิ่งคลิปได้ หนูก็จะลงคลิปไว้ให้เบิ่งอยู่แหละ
ข้างในบ่ได้เข้าไปถ่าย ข้างในเนี่ย
ข้างในข้างใต้นะแม่ทุกคนนะ ข้างใต้นี่นะ
ข้างนอกคือซ้ำนี่ นี่ ข้างในเห็นแต่
ข้างในเกิดลืดไว้แห้งนั่นนะคะ เราเก็บสีของเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำอะไรอื่นๆ ต่อไป คอยติดตามเราได้เลยนะจ๊ะ
จ่ายเงินบ่จบเด้อ
เออ จ่ายเงินไม่จบนะคะทุกคน คันไผได้ช่างดีก็ดีไปเด้อค่ะทุกคน แต่เราไม่โอเคเลย เราก็มาทำเองนะคะ ประมาณนี้เด้อ กับคุณปู่ คุณปู่บัดบัด
คำว่าเก็บสี
เนี่ยข้างใต้ก็
เก็บสีสนิม
ข้างใต้ก็บ่ได้ทาเด้ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่วันนี้ขึ้น นี่ค่ะ หม่องที่เพิ่นเชื่อม
ข่อยไปถ่ายอีก
โอ้
นี่ข้างใต้ข้างใน เบิดสิทธิ์ ข้างนอกก็บ่ได้เก็บ
เออ ข้างนอกบ่ได้เฮ็ด ข้างในแล้วเลยนะคะ คุณบัดดี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ อัปเดตล่าสุดจ้า